สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรดา บุญเย็น ชื่อเล่นชื่อน้องปั้นดาวค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านบทที่ 9 บทที่ 9 ชื่อเรื่องว่า เกือบไป มาเริ่มกันเลยค่ะ หลังฝนตกหนัก พ่อพาพลายมะปิ่น พลายมะค่าและช้างพลายของเพื่อนบ้านอีกสองเชือก ไปช่วยลากต้นไม้ที่ล้มขวางถนน ภูผาขอไปกับพ่อ พาใบโบกใบบัวไปด้วย พ่อกับภูผาขี่คอพลายมะ อีกหน่อยปิ่น มีลูกช้างเดินตามหลังทั้งหมด พากันเดินทางลัดผ่านป่า เพื่อให้ถึงเร็วขึ้น ภูผารู้ว่าเพื่อนเพื่อนเดินตามมาเพราะมีเสียงกระทิงและกระพวนดังตลอดเวลา แล้วจู่ๆ เสียงโป๊กเป๊ก เสียงกรุงกริ่งเงียบไป ภูผาหันไปดู อะไร นั่นงูสีดำตัวใหญ่แผ่แม่เบี้ยขวางทางลูกช้างทั้งสองยืนตัวแข็ง ไม่โบกหู ไม่แกว่งหาง ต่างฝ่ายต่างจ้องกันอยู่สักครู่ แล้วงูก็เลื้อยเข้าป่าไป ใบโบกใบบัวตกใจกลัว ส่งเสียงร้องวิ่งชูงวงเข้ามาเกาะหางพลายมะปิ่น ทันที โอ้ น่าสงสารใบโบกใบบัว เกือบถูกงูกัด งูตัวใหญ่ น่ากลัว จริงๆ
พ่อ หนูอยากเล่นเกมบอกค่ะ
เกือบไป เกือบไป สวัสดีค่ะ
พ่อ